ชวบนะคะ วันนี้เราก็มาถึงนะคะที่ลาดพร้าววังหินหรือโชคชัย 4 เนาะ39 นะคะ เราไม่รู้เลยเราอยู่ที่นี่มาตั้ง 9 ปีนะคะ จะมีวัดแบบวัดจีนด้วยเห็นไหมสูงสูงสวยสวยสวยมากเดี๋ยววันนี้เราจะ พาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมกันในวัดจีน แต่ไม่รู้ชื่อวัดอะไรนะ แล้วก็ข้างวัดจีนตรงข้ามวัดจีนนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟรู้สึกว่าจะชื่อ Hong Di Coffee ใช่ไหมฮ่องเต้ ฮ่องเต้ Coffee นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปทานกาแฟเรามาพร้อมกันกับเจ้านิสสันอัลเมร่าแล้วก็นิสสันโนตขับดีจริงๆ บอกเลยไปได้ทุกที่ขึ้นห้วยลงเขาจะอะไรก็แล้วแต่ วันนี้วัดจีนนี่สวยมากๆเลยก็นั่นแหละเราจะพาเจ้าอัลเมร่าแล้วก็เจ้านิสสันโนตทั้งกินกาแฟฮ่องเต้แล้วก็พามาชมวัด ไปดูกันเลยว่าเรากินกาแฟอะไรกันบ้างนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ ก็คือเมื่อกี้เพิ่งไปอ่านชื่อร้านกาแฟที่เราจะมารีวิวนะคะไม่ใช่จะมารีวิวนะคะเขาชื่ออั่งตีอั่งตีหรือหั่งตีนั่นแหละค่ะ Coffee เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงโลโก้ของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ไปดูว่ากาแฟจะอร่อยหรือไม่นะ ไปดูกันเลย นี่นะคะคือร้านอั่งตีนะคะอยู่โชคชัย 4 3ลาดพร้าววังหิน 39 นะคะ เวลาเปิดของเขาก็ประมาณ 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ Closed on Monday แสดงว่าปิดวันจันทร์นะคะ <laughs> เห็นว่าอ่านภาษาอังกฤษออกมา ร้านโอเคใช้ได้เลยค่ะ ดีมากเลยอ่ะ คือครั้งที่แล้วมาแล้วเรามาเย็นแล้วเรากลัวร้านปิด นะอุ้ยอย่าลืม ล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ล้างตัวด้วยได้ไหมคะไป เปิดประตูไปดูกันนะขออนุญาตไม่ใส่แมสเนาะ สักครู่นะคะ สแกนก่อนตีด 36.6 ดูสิ วิวดีเนาะ ดีมากโล่งไม่แออัด นะคะ เข้ามาประชุมหรือมานั่ง meeting ได้เลยนะคะมาเรามาสั่งกาแฟกันนะคะ แต่เมื่อกี้เราสั่งไปแล้วล่ะค่ะ นะคะเราสั่งกันไปแล้ว นะ ก็เมนูก็ปกติยังไม่รู้เลย signature อันนี้น่าจะเป็น signature อันนี้ปุ๊บปุ๊บอันนี้รายการที่วันนี้ตาลสั่งก็จะเป็น Honey นะคะ ไม่ใช่สิ black honey lemon นะคะ เอาอะไรอีก ขนม คาราเมล แมคคาเดเมีย นี่เป็นไง ชีสเค้ก หุยขนมก็น่าทานนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองนะคะ เดี๋ยวตาลเผื่อเอาลิงก์ Google Map ของร้านนี้ลงให้นะคะ อันนี้น่าเป็น signature แน่เลย ภาษาอังกฤษซะด้วย เป๊ะมากนะคะ ก็นะคะ พนักงานน่ารักนะคะ ร้านดีเลยแหละ เราไปเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะกันนะคะ เมื่อกี้ลืมมือถือ เดี๋ยวค่อยมาเอากับน้องก็ได้นะคะไปดูกันว่าเรานั่งกับใครกันบ้าง สวัสดีเด็กๆ Hello how are you today วันนี้ <laughs> นะครับ ไมโครโฟนอยู่นี่ครับผม ค่ะอาจจะเดี๋ยวนะชั้นสองมันมีกระจกชั้นสองยังไงบ้างคะ น้องจัมโบ้ยังไงบ้างครับ พี่ต้นเป็นยังไงบ้างร้านที่เราพานิสสันอเมร่ากับนิสสันโนตมารีวิวกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
โอ้วันนี้ตัวใหญ่ทั้งคู่นะครับแต่โซฟาเขานั่งสบายมากโซฟาเขานั่งสบายนะครับมาแนะนำนะอย่างที่บอกครับแนะนำมาทานกาแฟที่นี่นะครับอร่อยด้วยนะครับบรรยากาศดี
ตัวใหญ่ทั้งคู่เลย ใช่
หรือว่าจะมาทำงานก็ได้นะครับมีชั้นลอยมีชั้นสองนะครับผมแล้วก็บรรยากาศแอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็นนะครับใกล้วัดด้วย
กาแฟอร่อย ก็คือ เยี่ยม และที่สำคัญนะพี่ต้นบอกเลยว่าที่เนี่ย คือถ้าใครไม่เข้ามาซอยนี้ ไม่รู้จริง ๆ ว่ามีวัด อยู่มา9 ปียังไม่เคยรู้เลยว่ามีวัด
ไม่คิดว่าจะมีวัดแล้วก็ร้านกาแฟ
เนาะ ใช่ แล้วก็ร้านกาแฟ แล้วร้านกาแฟเนี่ยดูแบบ
คืออย่างนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า
ทำไม
อังตี้ก็คือเผลอๆก็เหมาะกับทัวร์จีนแต่ก่อนเนี่ยก็แล้วก็อยู่ข้างวัดจีนด้วย
อังตี้ อ๋อ อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะก็คือไว้รองรับทัวร์
อืม
คิดว่านะก่อนที่จะเกิดโควิด
ช่วง ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าวัดใหญ่มาก นี่เรายังไม่พากันไปดูวัดเลยนะ พักก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิววัดให้
ให้จัมโบ้มั่งว่าเป็นยังไงบ้างที่พามาเนี่ย
เราจะไป รีวิววัด อ่ะ เป็นไงบ้าง
รีวิววัดเหรอ
เนาะ
ยังไม่ได้เข้าไปไงพี่
เออ ยังไม่ได้เข้าไป
มันก็จะช่วงนี้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เข้าไปมึงจะร้อนปะ
เข้าไปจะร้อนไหม
เข้าไกลจะร้อนปะ
วัดจีนไม่ใช่วัดไทยบอก
อ๋อใช่ครับไม่ร้อนเท่าไหร่
วัดจีนไม่ใช่วัดไทย
ไม่ร้อนเพราะอะไร
ไม่ร้อนเพราะมันอยู่ที่
ไม่ร้อน
เพราะเปิดแอร์เปิดแอร์
อากาศครับ ใช่
โอเค
วัดมีแอร์ด้วย
คนแย่ <laughs> จริงเดี๋ยวต้องไปดูรู้สึกว่าเห็นพระเยอะมาก แล้วก็วัดสูงมาก สูงสูงจริง
ใช่ถ้าเขาไม่มาไม่เข้ามาเนี้ยจะไม่มีใครรู้เลยว่าจะมีนะครับจะมีวัดจีนที่แบบสวยมากแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เลย
ใช่ พากันมาชม
พามาชมนะครับ ก็ขับรถมากินลมชมเที่ยวนะครับผม
เดี๋ยวรอดู EP หน้านะคะว่า
จะไปที่ไหน
พวกเรา จะพากันไปที่ไหน วันนี้ก็เอาให้ชมก่อน และเดี๋ยว
ใช่
ตามไปดูกันว่า พระ มีพระองค์ไหนอะไรยังไงสวยหรือไม่นะคะ ก็มาติดตามดูพร้อมกับนิสสันโน e แล้วก็นิสสันอเมร่าใครสนใจก็ติดต่อพวกเรานะคะ วันนี้ตามกันไปดูเลยที่วัดจีนชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวบอกกันอีกทีนึง
นะครับ นะครับผมว่า
บาย
จัดไป
ไป
ไป let's go
วันนี้เรากินกาแฟอะไรกันบ้าง เราจะบอกเลยร้านอังตี้รู้สึกว่าเมื่อกี้ชิมไปอ่ะ อร่อยแบบแทบทุกแก้วเลยนะคะ ก็จะมารีวิวให้เขานิดนึงนะคะ อ่ะน้องโอเล่หนู
ของผมจะเป็นกาแฟลาเต้นะครับแต่ที่ร้านเขาจะให้เลือก
กินอะไร
เมล็ดกาแฟได้ว่าเราจะเอาเป็นรสชาติแบบไหน
ของหนูเป็น
อ้าวเลือกได้ด้วย
ผมจะเป็น
dark choc
โอ้โห
dark กาแฟ
แน่นอน
dark ช็อกโกแลต
แล้ว
มันจะมี dark choc กับ
ถ้า
เบอร์รี่ครับ
พวกเบอร์รี่เกี่ยวกับพวกเบอร์รี่เปรี้ยวๆหน่อย
ออกเปรี้ยวๆหน่อย
อ๋อ
ลาเต้เขาจะทำแบบจืด แต่ว่า เขาบอกว่าเขาจะทำแบบจืด แต่ว่ามันจะมีพวกเมล็ดกาแฟที่แบบเพิ่มรส
ถ้าเราอยาก เพิ่มหวานอะไรก็
เพิ่มหวานเพิ่มเข้มแล้วแต่เลย
เขาเพิ่มให้ได้
ส่วนตาลนะเป็นคล้ายๆแบบแนวๆก็คือ อิตาเลียนโซดาแต่ว่าเหมือนสั่งเป็นสตรอเบอรี่นั่นแหละเนาะประมาณนี้
ใช่ แล้วก็
และอันนี้คือ
ของผมนะครับก็เป็น black lemon นะครับผมหรือว่า honey black lemon black lemon honey
เฮ้ย
นะครับผมเฮ้ยยังไม่ถูกนะครับผมก็คือ
ยังไม่ถูกต้อง Black
black น้ำผึ้งมะนาว <laughs> นะครับผม
<laughs> Honey Lemon
ใช่ใช่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างน้อยมีเปลือกมะมีเปลือกมะนาวอยู่ในแก้ว
เปลือกเลมอน
นะอร่อยอร่อยนะครับผมเปลือกเลมอนนะครับ
เปลือกเลมอนเลมอน
lemon honey นะครับ
ครับ
ตรงนี้นะครับสามารถอร่อยอร่อยนะครับผมเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับที่
อร่อยอร่อยอร่อย บอกตรงถ้าอยู่โชว์รูมนะ
ห้างตีห้างตีนะครับ
อั้งอั้ง
ห้างอั้งเอออัง
ออ่าง
อัง
อั้งตี
อังนะครับอังตีคอฟฟี่นะครับผมอยู่ในซอย
นะคะ เดี๋ยวถ้าลง
โชคชัย 439
YouTube เนาะเดี๋ยวพี่ก็ใส่พิกัดให้นะคะใส่พิกัดให้
นะครับผม ได้เลยนะครับผมก็เชิญเรียนเชิญนะครับหรือเชิญชวนนะครับผมใครที่ยังไม่รู้จัก
ดีดีดีร้านดีเลย ครับอย่าลืมไปซื้อรถกันนะคะ
แล้วก็ มากินกาแฟแล้วก็ไปซื้อรถด้วย
ซื้อรถแล้วก็แวะกินกาแฟได้
ครับโอเค เดี๋ยวไปดูวัดกัน
<laughs> นะครับไป
ครับผม
let's go หน้าไป go
สรุปกันนะคะ ที่นี่คือที่ไหนพี่ต้นและจัมโบ้ที่นี่
ตำหนัก
ที่นี่คือตำหนักเจ้าแม่กวนอิมใช่ครับอยู่
เจ้าแม่กวนอิมนะครับผมก็คือ
ในซอยลาดพร้าววังหิน
นะครับหรือ
39
39ครับผม
ใช่คือโชคชัย4นะครับ
อ๋อฮะ
โชคชัย4ซอย39เข้ามานิดเดียวจะเห็นนะครับ
ครับผม
นะครับเป็นมณฑปสูงๆเลยนะครับผมแล้วก็นะครับข้างในก็จะมีนะครับ รูปเจ้าแม่กวนอิมนะครับหมื่นมือใช่ไหมสี่ทิศหมื่น
สี่ทิศ
สี่ทิศ
พระองค์นะครับพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหมื่นพระองค์นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีรูปเจ้าแม่กวนอิมจะมีในเรื่องของประวัติศาสตร์ของทางจีนนะครับผมซึ่งสวยงามมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่พระโพธิสัตว์ใช่ป่ะพี่
พระโพธิสัตว์กวน่อิมนะครับผมใช่ไหม
ใช เยอะมาก
ใช่ดีนะครับผมแล้วก็นะครับมังกรคาบแก้วนะครับผมมาร่มเย็นนะครับผม นะครับตอนนี้
เย็นมากข้างใน
ใช่ข้างในเย็นมากเลยนะครับผมแล้วก็นะครับอยากใครอยากได้นะครับขอฝากแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝาก
Subscribe และกดติดตามพวกเราด้วย
ฝากรถนิสสันกันด้วยเนาะ
นะครับฝากรถนิสสันกันด้วยนะครับรถดีๆนี่มีไว้ให้ท่านใช้นะ
ใช่ครับ
ใช
ครับผมตรงนี้แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับผมเราวันนี้เราจะไม่พูดถึงอะไรมากมายนะครับ
่ ครับเราพาไปเที่ยว
อยากได้โปรโมชั่นดีๆก็ติดต่อกันมาเลย
ติดต่อ
งั้นฝากเพจหน่อย
ใต้คลิปเลยนะคะฝากเพจ
นะครับ นิสสันขายดี
นิสสัน
นิสสัน
สะบัดช่อ
ครับ นิสสันจัมโบ้ครับผม
แล้วก็นิสสันดีเลิศนะคะ
นะครับผมแล้วก็นะครับแล้วก็เดี๋ยวอื่นๆเราจะลงไว้ในลิงก์นะครับหลักๆเลยนะครับผมแล้วก็ติดต่อมาโดยตรงกับพวกเราได้นะครับทีมงานนะครับผม
ฝากด้วย จ้ะ
ครับผม
ตรงนี้นะครับเป็นทีมงาน
วันนี้ลาไปก่อนร้อนมากเดี๋ยวติดตาม
นะครับ
EP หน้าว่าเราจะไปไหนกันนะคะ
ใช่วันนี้นะครับรีวิวนะครับมาจบไลฟ์กลางแดดนะครับ
ครับร้อนมากครับ
ผม นะครับผมวันนี้เรา 3คนนะครับขอลาไปก่อนนะครับกลับคำว่า
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย